สวัสดีครับ มาพ้อกันครับ บ่าวส่า ฤทธิ์อีกแล้วครับ กับคลิปนี้นะครับ จะมาบอกเทคนิคนะครับ สุดท้ายเกี่ยวกับการสางใบ หลังจากเฮาสางไปแล้วนะครับ จนฮอดนี่ละ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ฝนสิถิ่มช่วงแล้วนะครับ เลยต้องมาบอกนะครับ เทคนิคสุดท้าย และก็เป็นเทคนิคที่สำคัญนะครับ ที่สุดคือกันนะครับ ว่าเฮาสิได้อ้อยน้ำหนักดีหรือบ่ดีนะ เพราะว่าเริ่มแรกเฮาก็ได้แล้วนะครับ นี่คือเห็นเฮาได้แล้ว เฮาได้ลำนะครับ ได้ขนาดลำนะครับ ได้ความยาวลำแล้วนะครับ บาดนี้เฮาต้องมาเอาน้ำหนักนะครับ บาดนี้เฮ็ดจั่งใด การสิให้อ้อยนะครับ มีน้ำหนักที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าไปเพิ่นก็มีมาตอบคอมเมนต์เพิ่นในคลิปนี้ก่อนนะครับ เพิ่นว่า นี่เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับ บ่แม่นข้อถกเถียงเนาะ คือมาเว้าให้ฟังแล้วก็มาพามาเช็คนะครับ ในสวนนะ คำถามเพิ่นถามมานะครับ ว่าปลูกห่างกับปลูกถี่นะครับ ปลูกห่างจะได้แถวนะครับ จำนวนแถวอะน้อยกว่าปลูกถี่นะครับ อันนี้คือความจริงครับ ปลูกถี่มันจะได้หลายกว่าปลูกห่าง คันนับแถวนะครับ แต่นะครับ สิ่งที่เฮ็ดคลิปนะครับ เคยเว้าไปในคลิปก่อนเปรียบเทียบการปลูกนะครับ ไอ้ 90 เซน เมตร 20 ประมาณเมตรไปหาเมตร 20 แล้วก็เมตร 50 60 นะครับ สามแปลงนะ บาดนี้ผมก็เลยนี่ละ ก็เลยสิเว้าก่อนนะครับ ผมเคยบอกว่าคันปลูกเมตร 50 หรือเมตร 60 นะครับ เฮานับลำนะครับ ให้นับสองแถวนะครับ สองแถวนะครับ คือนี่สมมุติว่ามือผมอยู่จั่งซี้นะครับ ให้นับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แต่นะครับ คันปลูกระยะเมตรนะครับ ให้นับสามแถวนะครับ ฝั่งซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปอีกร่องหนึ่งนะครับ นับนะครับ นับลำบาดนี้นะครับ ให้นับลำใส่กันนะครับ ว่านะครับ ปลูกห่างสองแถว กับปลูกถี่สามแถวนะครับ ลำ จำนวนลำนะครับ ตัวใดจะได้หลายกว่า นี่คือการ ที่ผมเฮ็ดคลิปนะครับ และก็อธิบายไปนะ บ่แม่นว่านะ เฮาไปนับแถวอ้อยนะครับ คันนับแถวอ้อยนะก็ปลูกถี่มันหลายกว่าอยู่แล้วนะครับ คันนับแถว แต่ว่าให้นับจำนวนลำเนาะ เพราะว่าเฮาก็มีคน มีเกษตรกรนะครับ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า ปลูกหน่อยอะ ปลูกถี่นะครับ จะได้แถวหลายกว่านะครับ ตัวนั้นมันเถียง ผมบ่เถียงนะครับ มันก็แม่น คันนับแถวนะ แต่ผมเน้นนะ ผมนับ ให้นับลำนะครับ บ่แม่นนับแถว สามแถวของร่องปลูกเมตรนะครับ จะได้ 3 เมตร คันวัดพื้นที่นะครับ คันปลูกเมตร 60 หรือเมตร 50 นะครับ จะได้สองแถวนะ เข้าใจนะครับ บาดนี้สองแถวนะมันก็เป็น 3 เมตรคือกันแม่นบ่ครับ ปลูกสามแถว แถวละ ร่องห่างเมตร ก็สิได้ 3 เมตร ปลูกสองแถว ปลูกร่องห่างเมตร 60 หรือเมตร 50 ก็สิได้ 3 เมตร ความห่างของร่อง เฮาก็เลยนับสองกับสามนะครับ เมื่อนับสองกับสามแล้วบาดนี้ เฮาวัดความยาวของร่องนะครับ เมตรหนึ่งนะ แถวละเมตร สมมุตินับสามแถว สามแถวก็นับ 3 เมตรนะครับ หรือนับสองแถวมันก็เป็น 2 เมตรนะครับ มันย่นคนละย่นนะครับ มันย่นคนละย่นนะ บ่แม่นว่ามันเสมอกันตลอดนะครับ มันบ่ได้เสมอกันนะ ที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะ บาดนี้เมื่อเฮานับลำนะครับ เฮาก็สิฮู้เลยว่า ปลูกระยะใดให้ลำหลายกว่า พื้นที่ 3 เมตรส่ำกันนะครับ ปลูกร่องเมตรนะครับ จะได้พื้นที่ 3 คูณ 3 นะครับ พื้นที่ 3 คูณ 3 ปลูก 2 เมตรนะครับ จะได้ 3 คูณ 2 นะครับ ให้เฉลี่ยแบบนี้นะครับ นับลำบาดนี้ครับ คือจั่งซี้แหละครับนี่ ความหนาของลำนะครับ นี่คือปลูกห่างอะ เมตร 60 นะครับ เมตร 50 เมตร 60 เฉลี่ยลำนะครับ ต่อแถวสิตกอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ 20 นะครับ อยู่ประมาณนี้ หรือต่ำกว่า 20 บวกลบนะ เกินก็มี ต่ำกว่าก็มี แต่ว่าบ่ต่ำกว่า อยู่ประมาณ 15 ขึ้นนะครับ จนไปหาฮอด 25 แต่ละแถวนะครับ สิ่งที่เฮาสิแตกต่าง แต่ว่าไปนับนะครับ ร่องห่างประมาณเมตรนะครับ จะอยู่แถวหนึ่งนะครับ จะอยู่ประมาณ 10 บวกลบนะครับ นี่คือความแตกต่างนะ แต่ว่าจะให้เสมอกันเบิดแปลงมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เกษตรกรจะไปนับอยู่หม่องใดนะครับ คันหาหม่องห่างมันก็คือห่าง คันหาหม่องถี่มันก็คือถี่นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ นี่คือที่ตอบคอมเมนต์นะครับ ในการเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา แต่ว่าเพิ่นสิฮู้บ่ เพิ่นสิได้เข้ามาเบิ่งนะครับ สินำเบิ่งคลิปบ่นะ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์เพิ่นกลับไปว่าให้มานำเบิ่งคลิปตัวนี้นะ โอเคเนาะนะครับ เข้าเรื่องครับบัด โอเคนะครับ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการสางใบบัดนี้ ช่วงปลายฝนนะ ก่อนสิเปิดหีบประมาณเดือนหรือ 2 เดือนนะ ฝนสิถิ่มช่วงแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มหลายๆ เจ้าก็เริ่ม <coughs> ไปครัวสวนแล้วนะ เริ่มเข้ารถไถ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเสียงดังสนั่นแล้วครับ ในเขตแถวนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันไปนะครับ เพราะว่าสวนยังอาจจะล่มอยู่นะ และอีกหนึ่งมันบ่หลาย ก็เลยมาเร่งสางนะครับ เบิ่งลักษณะอ้อยครับ บาดลำอ้อยเฮานะครับ ความยาวนะครับ โอเคนะครับ นี่คือความยาวนะครับ ความใหญ่เฮาได้แล้ว ช่วงนี้นะ คันผู้ใดเฮ็ดตามที่ผมเว้าสู่ฟัง เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อ้อยก็สูงก็ใหญ่แล้วนะ ได้ทั้งขนาดนะครับ ได้ทั้งความยาวนะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวคันบ่นั่นนะครับ ผมจะลองเข้ามาเฮ็ด มาตัดให้เบิ่งความยาวเนาะ มาตัดอ้อยแล้วมาเทียบความยาวให้เบิ่งนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันสิเป็นตาเฮ็ดบ่ มันสิบ่เปลืองลำอ้อยบ่เนาะ นะครับ ว่ามันยาวส่ำใดแล้วนะ แล้วก็มาชั่งมาเฮ็ดขนาดนะครับ ว่ามันไปฮอดไสนะ มันหนาอีหลีครับ คันเฮาสางได้ ตั้งแต่เริ่มอ้อยท่วมหัวนะ มันสิหนา เพราะว่ามันจะบ่ค่อยฆ่าต้นกันเอง ต้นใดน้อยมันก็สามารถมีแสงแดดเข้ามาส่องได้ถึง มันก็จะบ่ค่อยแห้งนะครับ ยืนต้นตาย เพราะว่ามันได้แสงแดดคือกันเบิดนะครับ มันก็ได้ฟ้าวสปีดเจ้าของ ฟ้าวยืดนะครับ คันไผเฮ็ดได้เนาะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ก็คือจุดมุ่งหมายในคลิปนี้นะครับ ก็คือนี่ละ มาบอกตัวนี้นะครับ บอกตัวสูตรสำคัญเลยในการสางใบจนฮอดช่วงนี้นะครับ คือนะครับ สางใบจั่งใดก็ได้ อย่าให้ใบที่มันยังเขียวอยู่นะครับ หล่นนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องเอาสูงแล้วนะ เพราะว่าฝนมันจะถิ่มช่วงแล้ว ช่วงนี้ให้เพิ่นสางใบไปเอง รักษาใบสีเขียวเพิ่นไว้ นะครับ เพราะว่าให้เพิ่นสังเคราะห์แสงได้เต็มที่เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งอ้อยช่วงนี้มันยืดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ารอบแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันฝน ลางเทื่อมีฝนมา ฝนตกแล้วมันแดด ฝนตกแล้วมันแดดนะครับ อ้อยจะสปีดดีช่วงนี้นะ และก็อายุอ้อยมันจะครบรอบนะครับ อ้อยจะเร่งตามอายุขัยของอ้อย ดังนั้นมันจะยาวโดยตัวของมันเองนะ เฮาบ่ต้องซอยก็ได้ช่วงนี้นะ เพราะว่าคันเฮาหยุดนะครับ ช่วงนี้เฮาบ่ไปเล่นใบเขียวมันนะครับ อ้อยมันจะเก็บซับนะครับ ช่วงนี้มันก็เพิ่งเริ่มนะครับ เก็บซับน้ำหรือสารอาหารนะ เอาไว้เลี้ยงเจ้าของยามแล้งนะครับ เอาไว้เลี้ยงลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เทื่อพอช่วงแล้งมันก็ต้องรักษาน้ำ และกำลังมีนะครับ มีการเปลี่ยนจากน้ำนะครับ เป็นความหวานนะครับ ช่วงนี้ ดังนั้นใบนะครับ ที่มันยังมีสีเขียวอยู่นะครับ เฮาอย่าไปสัมผัส เฮาอย่าไปแตะต้องมันเลยนะ ปล่อยให้เพิ่นขึ้นตามสบายเลยบาดนี้นะครับ อันเฮ็ดได้ก็คือมาเล็มเอาซุมที่นะครับ ซุมมันแห้งจังซี้ นี่นะครับ เอามันออกนะครับ บ่จำเป็นต้องไปสาวสูงแล้วบาดนี้นะ เทคนิคสุดท้ายนะครับ เทคนิคสำคัญเลย เพื่อรักษานะครับ และก็ให้เพิ่นซับน้ำได้หลายๆ นะครับ เบิ่งนะครับ นี่แหละครับ อ้อย งามครับ เนาะ ผมเบิ่งเลยงามเลยนะครับ ลำงามนะครับ ลำใหญ่ ลำยาว ขาด ตอนนี้ขาดคือเพิ่นให้ปล่อยให้เพิ่นผสม โอ้ย ดูดซับน้ำนะครับ สังเคราะห์แสงได้ดี แล้วก็เปลี่ยนจากน้ำนะครับ ให้มันเป็นน้ำตาล หรือเพิ่มความหวานนั่นแหละครับ เฮาก็เลยบ่ต้องไปสัมผัสใบนะ ใบที่มันเป็นสีเขียวเลยก็ได้ แต่ว่าใบใดนะครับ คันยังสิเฮ็ดอยู่นะครับ ก้านใบตัวใดหรือว่าใบตัวใดมันมีไหม้แล้วนะครับ มันแห้งแล้ว มันไหม้แล้ว มีไหม้ตามขอบตามหยังจั่งซั้นนะครับ สางลงก็ได้ครับ บ่มีผลนะ มันจะมีผลแต่เฉพาะใบที่มันเป็นสีเขียว ในการสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะพืชนี่ใส่สีเขียว ส่วนมากใส่สีเขียวเนาะ ใส่สีเขียวนั่นล่ะ เป็นที่สังเคราะห์แสงนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่แหละครับ เทคนิคสำคัญคร่าวๆ นะ ซึ่งหลายคนอาจจะเฮ็ดผิดสูตรเนาะ อาจจะเข้าใจอยู่ว่าหลายท่านอาจจะเฮ็ดผิดสูตรมั้ง เพราะว่าไปสาง สางจนมัน เอิ้นหยังนะครับ สางจนมันถึงยอด ลางเทื่อมันหล้าแล้วจั่งซี้ครับ มันบ่เป็นตาเฮ็ดเนาะ นี่ครับ เบิ่งความกว้างของร่องนี่นะ นี่ คือมันจะได้ลำต้นหลาย คันปลูกห่าง เนื้อที่มันหลาย มันก็เลยให้หลายนะ ลองศึกษาเบิ่งครับ ลองเข้าไปศึกษาเบิ่ง ว่ามันแม่นคือผมว่าบ่เนาะ มันก็บ่ได้ว่ามันจะเป็นทุกทั่วสวนนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะได้หลายกว่าปลูกถี่นะ คันนับแถว คันนับอันหยังก็ลำใส่กันนะ อย่างแท้นี่ล่ะ นี่คือจั่งซี้แหละครับนี่ คันนับเมตรไปหาเมตรเนาะ จากหน้านี่ หน้าที่เห็นอยู่เนี่ย ไปหาไปอีกเมตรหนึ่ง จะได้ประมาณ 20 กว่าลำนี่ แต่ว่าคันปลูกถี่นะครับ จะบ่ได้ถึงดอกนะ เพราะมันฆ่ากันตาย ต้นใดน้อย เห็นบ่ มันเกิด มันหาแสงบ่ได้ มันก็ตาย ต่อให้มันเกิดทีแรกมันหนาก็อย่าครับ มันฆ่ากันเอง ตัวใดบ่ทันเนาะ ยอดขึ้นบ่ได้เนาะ คันไผสังเกต หรือว่าคนเฮ็ดอ้อยก็ฮู้อยู่แล้วครับ ตอนเกิดมันหนาเบิดล่ะ แต่ว่ามันจะไปเสียเปรียบตอนเพิ่นกำลังสูงนะครับ หรือว่าไปถืกช่วงหน้าแล้ง ขาดน้ำแม่นบ่ เพิ่นก็สิฆ่าลูกตัวใดมันอ่อนแอถิ่มคือเก่านะ ฝากไว้ครับ เทคนิคสุดท้ายนะ ในการสางใบ จุดสำคัญเลยนะครับ คือช่วงนี้มันเป็นจุดสำคัญ เราต้องปล่อยให้เพิ่นสะสมอาหารนะครับ กับอันหยังก็ดูดซับน้ำเก็บไว้ในลำให้มันหลายที่สุดนะครับ อันซ้อนครับ ลำอ้อยเห็นบ่ นะครับ ได้ขนาดที่เบิ่งแล้วนะครับ ถืกตาเลย ขนาดผมส่วนมากผมเฮ็ดคลิป ผมจะเฮ็ดอยู่ในสวนนะครับ ผมจะบ่ค่อยเฮ็ดอยู่หัวงาน เพราะว่าคันเทียบหัวงานใส่กันนะครับ จะสู้แปลงปลูกถี่บ่ได้เด้อนะครับ คันเฮาไปเทียบหน้างานนะ หัวงานใส่กันนะครับ เพราะว่าอยู่ที่มันอยู่นอกกันบ่ เพิ่นรับอากาศได้เต็มที่ รับแสงแดดได้เต็มที่นะ ตัวข้างนอกมันก็เกิดได้เต็มที่นะครับ มันบ่คืออ้อยปลูกห่าง ปลูกห่างนี่รับอากาศได้เต็มที่กัน แต่ว่าเนื้อที่เพิ่นห่างนะ เพิ่นให้หญ้าให้หยังขึ้นได้หลาย หญ้าก็ขึ้นได้เร็วกว่านะ ส่วนมากหญ้าเพิ่นสิกินนำหัวงานนะ คันผู้ใดปลูกห่างนะครับ ต้องเข้าใจเนาะ แต่ว่าเฮามาเน้นอยู่ในสวนนะครับ ทางในหม่องใดแสงแดดมันอับนะครับ อากาศอับ เฮามาเน้นตัวนั้น เพราะว่าเนื้อที่นะ หัวงานกับในสวนนะ เนื้อที่ในสวนมันหลายกว่าหน้างานหรือหัวงานนะครับ ก็เลยเน้นไปจั่งซั้นนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ก็สิลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการสางเนี่ย หรือไม่ก็การ อะหยังก็ฉีดปุ๋ยหมักยูเรียนะครับ อีสูตรปุ๋ยหมักยูเรียนี่ก็สิประมาณวันที่ 4 ที่ 5 จะครบรอบการหมักพอดีนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาฉีดแล้วก็มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะ คันผู้ใดสนใจนะครับ ในสูตรของการผสมยูเรียนะหมัก เดี๋ยวผมก็สิเว้าในคลิปต่อไปนะครับ ในมื้อที่เอามาฉีดนะครับ เอามาพ่นนะ ว่าฉีดแบบใดนะ ฉีดใส่ใบได้บ่ คันไผมีโดรนมีหยังก็ฉีดใส่ใบได้ครับ แต่ว่าการผสมมันก็สิต่างกันออกไป กับฉีดใส่แถวเนาะ ใส่รากมันนี่ ใส่โคนนี่ จะต่างกันอยู่ เอานะ ฝากไว้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคนที่สนใจในแนวทางเดียวกับผม ให้เขามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งอ้อย มาเบิ่งหยังนำกันนะ คันเทียบนะครับ สวนผมนี่ กับเทียบกับสวนข้างๆ นะ ก็บ่ได้กล้าหม่นเข้าไปเบิ่งของเพิ่นคักดอก กับผมก็ว่าของผมนี่มันได้อ้อยจำนวนที่มันลำใหญ่แล้วมันลำยาวกว่า อาจจะเป็นขี้คุยแหน่ก็ได้เนาะ บ่เป็นหยังดอก <laughs> อย่ามันนะครับ แต่ว่าเฮาก็เห็นเลยล่ะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเผินๆ ทางนอกนะครับ หน้างานมันจะบ่งามสู้ในสวนนะ เพราะว่าก็คือผมว่าปลูกห่าง เนื้อที่ทางนอกมันหลายแม่นบ่ หญ้ามันขึ้นได้ มันเลยเฮ็ดหน้างานเฮา หัวงานเฮามันขี้ฮ้ายนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้เน้นยาปานใดปานใด เอานะครับ นี่ครับ คร่าวๆ เอา ฝากไว้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ